คุณตอนนี้เรากำลังจะเดินทาง จากเบลเยียม
จากบรัสเซล
จากบรัสเซล สู่ เมืองเกนต์ แล้วก็จะอยู่เมืองเกนต์สัก2 คืน เพราะว่า เราจะไปเมืองบรูซด้วย แล้วค่อยไป อาจจะไปเนเธอร์แลนด์ ถ้าจองตั๋วได้นะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า เน็ตที่ซื้อจาก AIS อะหมดแล้ว เพราะว่า เอาไปโหลด YouTube เมื่อคืนนี้เอง แล้วก็เข้าไป ซื้อแพ็กเกจเพิ่ม ก็ไม่เห็นยืนยันมาว่าได้หรือไม่ได้ ตอนนี้เราก็เลย มาอยู่บนรถไฟแล้ว รถไฟระหว่างเมือง แต่ว่าอยู่ในเบลเยียมนี่แหละ แล้วก็เดี๋ยว อีก2 วันน่ะ ถึงจะไป ที่อื่น ดูรถไฟเขานะ นู่น รถไฟต่างเมือง น่าดูคนขายมั่ง กลับมา รำคาญแว่นมาก ลุงลังไปหมดเลยคุณ อยู่บนรถไฟ จากบรัสเซลส์สู่ เมืองเกนต์ น่าจะประมาณเขาบอกนะประมาณ 40 45 60 นาทีประมาณเนี้ยนะ แต่จริงๆก็ไม่รู้หรอก ดูแล้วแต่ลืมจำไม่ได้ ดูระหว่างทางมั่ง ของเมืองเขา เรามาตอนกี่โมงนะ 8 โมง 7:55 จะได้จับเวลาด้วย เราขึ้นตอน 7:55 นะ จะไปถึงตอนกี่โมงก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย พอถึงเวลาก็ลืมแหละ เพราะว่ามัวโลกจะขนกระเป๋าลงไง นี่กระจกมันสะท้อนนายอารมณ์เข้าไปในรูปด้วยนะเนี่ย ทางระหว่างเมืองก็เหมือนบ้านเราอะเนาะ ก็จะไม่มีหมู่บ้านบริเวณนี้ คุณตั้งแต่มาปารีสจะมีอยู่แค่วันสองวันเท่านั้นที่ฝนไม่ตกอะเนาะ แล้วถ่ายรูปสบายๆอะ 3-4 วันหลังอะแทบจะไม่ได้ออกจากโรงแรมเลยอะ ฝนตกตลอด เมื่อวาน2 วันก่อนก็ตกที่อยู่ที่บรัสเซลส์2 คืนอะ ฝนตกอะ เมื่อวานนี้ก็ได้ออกแป๊บเดียวก็ได้ถ่ายรูปอะ เพราะฝนมันตกไง แต่ว่าไปที่แลนด์มาร์คเขาแห่งหนึ่งก็คือแถวมินิยุโรปอะเนาะ แต่ก็ไม่ได้เข้าไปถึงหรอกเพราะมันเมื่อยเดินไกลแล้วก็ไปอะโตเมียมอะ อะโตเมียมนี่ก็คุณผู้ชายเขาขึ้นไปดูข้างบน แต่ก็ไม่รู้ถ่ายรูปมาเปล่านะ เพราะว่าใช้กันคนละเครื่องล่ะ เดี๋ยวเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆ จนถึงเมืองเกนเนาะ โอ้ไม่ได้สิ เสียดายเดี๋ยวมันยาวไป โอเคตัดแค่นี้ก่อนนะ ไปเมืองเกนแล้วค่อยไปเจอกันนะ